3. ผีปอบแลกหน้า คือผีปอบที่มีความเจ้าเล่ห์ มักชอบโยนความผิดไปให้ผู้อื่น เวลาไปสิงใคร มักโยนความผิดไปให้กับคนที่ไม่ใช่ผู้ที่เลี้ยงดู 4. ผีปอบกืก ภาษาอีสานแปลว่าเป็นใบ้ คือผีปอบที่ไม่ยอมพูดจนกว่าจะมีคนถาม หรือจนกว่าจะมีหมอผีมาขับไล่ ผีปอบจึงจะยอมเปิดปากพูดความจริง ว่าใครเป็นคนเลี้ยงดูตนไว้ ลักษณะของผู้ที่ถูกผีปอบเข้าสิง ชาวอีสานมักเรียกผู้ที่ถูกผีปอบเข้าสิงว่า ปอบเข้า โดยจะมีลักษณะอาการที่แตกต่างกันไป เช่น ก้าวร้าว ดุร้าย บางคนอาจจะนอนซมคล้ายกับคนป่วยหนัก แต่อาการที่พบได้บ่อยก็คือ ผู้ที่ถูกผีปอบเข้าสิง มักจะเรียกหาอาหารที่สุกๆดิบๆ อาทิเช่น ตับหมู ตับไก่ เวลาจะกินก็จะกินมูมมาม แสดงถึงความตะกละออกมา เมื่อญาติพี่น้องรู้ว่าคนที่ป่วยนั้นกำลังถูกผีปอบเข้าสิง มักจะไปตามหมอผีให้มาช่วยขับไล่ปอบออกจากร่างกาย ผู้ที่จะถูกผีปอบเข้าสิงได้นั้น อาจเป็นคนที่จิตอ่อน ร่างกายอ่อนแอ หรือเป็นคนที่มีวิบากกรรมด้านนี้ คือ อดีตเคยนับถือผีเป็นที่พึ่ง มีจิตผูกพันกับผี และกระทำกรรมปาณาติปาต ฆ่าสัตว์เซ่นไหว้ผี บางทีก็ฆ่าสัตว์เล็ก เช่นเป็ดไก่ บางทีก็ฆ่าสัตว์ใหญ่ เช่นวัวควาย จนตนเองต้องมารับกรรมโดนผีปอบสิงสู่ในเวลาต่อมา การไล่ปอบ ผีปอบเป็นผีที่รักษายากมาก แม้จะแผ่ส่วนกุศลไปให้มากแค่ไหน ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ เพราะปอบเป็นผีบาปหนัก และโดนความชั่วครอบงำเต็มที่ ไม่มีจิตคิดจะรับส่วนบุญหรือการอนุโมทนาบุญกุศลใดๆ หากต้องการจะไล่ปอบก็ต้องใช้ไม้แข็ง คือ ต้องเชิญครูบาอาจารย์ที่มีกำลังจิตสูงเข้มแข็ง มาทำพิธีขับไล่ให้ออกไป ซึ่งถ้าไม่มีกำลังจิตสูงพอ ก็อาจโดนเล่นงานเองก็ได้ เพราะปอบประเภทนี้มีพลังจิตและมีวิชามาก อีกทั้งเมื่อขับไล่ออกไปแล้วส่วนใหญ่มักจะไม่ทันการ เพราะวิชาพวกนี้ไม่ได้กินแต่ตับไตไส้พุงของผู้อื่นอย่างเดียว แต่จะเข้ากัดกินธาตุขันธ์ของเจ้าของร่างกายที่เป็นปอบอีกด้วย และเจ้าของร่างกายก็จะตายในเวลาต่อมา